ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งของวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ เข้ามาก็ฝากกด sub กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยทุกคนเป็นกำลังใจกัน ชอบทีมไหนก็ลองเม้นบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ฝากทุกคนด้วยครบจบทุกความมัน แอท สองสี่ พี วาย นะ ดูขวาคลิปหากว่าสนใจก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ใครมีกำไรก็ยินดีด้วยนะ เหมือนจะถูกอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อีกประมาณสองทีมเหมือนจะเหมือนจะโดนใช่ไหมอ่าแอสตันวิลล่าชนะนิวคาสเซิลแล้วก็ ยูเวนตุสถล่มนาโปลีเฉยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อวานนี้ใครมีกำไรก็ยินดีด้วยนะ ก็ทายตามเหตุผลนะครับ ตามปกตินะครับ ใครชอบก็ตามนั้นครับ ไม่มั่นใจก็เฉยๆไป อืม โอเค มาเริ่มเลยนะครับ วันนี้เลือกมาสองทีม เน้นย้ำว่าเป็นสองทีมที่ดูจากสถิติและน่าสนใจนะ เริ่มมาที่ทีมแรกนะครับ เป็นคู่นี้ นอริชเจอกับโคเวนทรีนะครับ เอ๊ะ นอริชเจอโคเวนทรีในอดีต เหนือกว่านะ ทุกคนชัดเจนนะ เอาตั้งแต่ยุคโควิดมาแล้วกันเนาะนะครับ มีเสมอไป สองสามครั้ง อ่ะโดยประมาณนะ โดยประมาณ หนึ่ง สอง อ่ะสาม ประมาณสามครั้ง อีกประมาณเจ็ดครั้ง อีกประมาณเจ็ดครั้ง นอริชชนะนะครับ อ่า วันนี้ วันนี้นอริชโอ้โห อันดับ ไม่ค่อยดีเลยครับ ประมาณ ไม่น่าเชื่อนะ นอริชโดยปกติไม่ใช่อันดับนี้นะ ตอนนี้นอริชอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ คือง่ายๆครับว่ามันต้องทำผลงานให้ดีที่สุดอะ แต่ว่าถ้าดูกันที่ฟอร์มนอริชช่วงหลังนะ ก็ต้องบอกเลยว่า เฮ้ย ฟอร์ม โอเคนะทุกคน ฟอร์มดีอยู่นะครับ เจ้าบ้านก็ คาบ้านบ่อยนะฮะ ไม่รู้ผิดฟอร์มเปล่านะ อืม อ่ะ แต่ว่าพอหลังจาก เข้าช่วงธันวามกรามันนี้ก็ ฟอร์มดีขึ้น มาดูกันที่โคเวนทรีนะฮะ โคเวนทรีนี่พอเราสนใจนิดหน่อยนี่คุณสะดุดรัวๆนะ เออ คุณฟอร์มดีก่อนหน้ามากๆเลยอะ เราสนใจปุ๊บคุณสะดุดรัวๆเลย อ่า โคเวนทรีเป็นทีมที่ฟอร์ม อันนี้ฟอร์มนอกบ้าน ไม่ได้ชนะใครมาประมาณ ห้าเกมละ ก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม เป็นทีมที่เกมรุก ดีที่สุดในลีกแล้วล่ะทุกคน หกสิบเอ็ด ลูกนะครับสำหรับโคเวนทรีนะครับ อ่า เกมรับไม่ได้ดีสุดนะ เกมรับเป็นพวกอิปสวิชกับมิดเดิลสโบมากกว่า แต่แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ โดน สามสิบเอ็ด ก็กลางๆ แต่ว่าเกมรุกนี่ค่อนข้างที่จะโหดมากครับ นอริชนะครับ นอริชนี่เกมรับค่อนข้างแย่นะครับ เกมรุกก็พอใช้นะ แต่ว่า ถ้าเราอ้างอิงฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกเลยว่านอริชก็น่าสนใจพอสมควรเนาะ อ่ะ มาดูกันที่ถามว่าคู่นี้จะเชียร์อะไรใช่ไหม ทีมหนึ่งฟอร์มแย่มากเลยครับ แต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างดี แล้วก็ อ่า นอริชเนี่ย head to head ชนะทางกับอีกทีมหนึ่งที่ อ่า ฟอร์มก็ถือว่าดีกว่านะครับ ค่อนข้างตุนความ ความดีมาเยอะนะฮะ แล้วก็พอเรามาสนใจคุณก็ผิดฟอร์มรัวๆ แล้วก็พอเราไม่สนใจคุณก็ชนะนะ แล้วก็ถามว่าจะเอาอะไรใช่ไหม คือวันนี้คุณดู quest อันดับหนึ่งเจออันดับยี่สิบ quest ปอปอ มันก็ดูแปลกๆใช่ไหม เออจริงๆมันก็ดูแปลกๆใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราแบบดูรวมๆช่วงหลังอ่ะก็ต้องบอกเลยว่านอริชน่าเชียร์ แต่อันดับหนึ่ง เจอกับอันดับยี่สิบคุณจริงๆโดยปกติมันต้องแบบ ศูนย์จุดห้า ยิงหนึ่งได้ครึ่งเงี้ยใช่ไหมแต่การที่มา quest เนี้ย ผมว่ามัน แปลกๆนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าแปลกๆ แต่เป็นว่าขอวัดใจแล้วกันเนาะนะครับไม่ชนะนอกบ้านมาตั้งหกเกมแล้ว คุณจะไม่ชนะเกมที่เจ็ดกันแล้วแต่คุณ วันนี้เจอแค่นอริชเอง วัดใจกันที่โคอินทรีครับโคอินทรี โคอินทรี ฟอร์มนอกบ้านก็ไม่ชนะแต่ว่า สองเกมล่าสุดในบ้านชนะนะครับเพราะงั้นผมว่าโคอินทรีก็น่าน่าลุ้นลองนะ อ่ะวัดใจกันได้วัดใจกันได้วัดใจกันได้นะครับ โอเคมาตอนที่ทีมต่ออ่ะฝากกดไลค์กันเพิ่มด้วย อีกทีมนึงเนี่ยผมเอาคู่นี้มาทุกคนเป็นปอร์โต้เจอกับกิลวิเซนเต้ ปอร์โต้ดูจะดีกว่านะจากที่เคยเจอนะครับ แต่ว่าเรื่องจะได้ quest หรือไม่ได้ quest ก็อีกเรื่องนะครับคือชนะได้ครับผมแต่ว่า โดน quest อ่ะประมาณสิบครั้งโดน quest ไปประมาณเจ็ดรอบอ่ะทุกคนก็ลองพิจารณาดูว่ามีโอกาสโดน quest ไหม อ่ะมาดูกันที่ฟอร์มปอร์โต้นะครับดูดีมากนะครับดูดีจนผม ล่าสุดก็ทายนะเสมอเลยนะฮะ <laughs> เอาเรื่องไหมล่ะทุกคน อ่ะดูเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านก็โหดเหี้ยมนะครับมีไม่ชนะแค่ สองเกมนะครับ มาดูกันที่กิลเซนเต้นะปีนี้มาดีผิดปกตินะโดยปกติฟอร์มไม่ดีนะครับ อ่ะแต่ว่าช่วงหลังที่ฟอร์ม drop ๆเนี่ยจริงๆก็ถือว่า มีแต้มเรื่อยๆเหมือนเดิม วันนี้คือขอแค่แพ้ไม่ขาดใช่ไหม แล้วก็กิลวิเซนเต้ฤดูกาลนี้นะครับนอกบ้านยังไม่เคยแพ้ขาดนะทุกคน หลายๆคนก็ปอโต้ปอโต้อ่ะก็แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้คือมองแบบ ตามเหตุตามผลนะผมว่าปอโต้ก็ลุ้นชนะได้แหละแต่ว่า กิลวิเซนเต้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เคี้ยวยากนะครับ เจอกับลิสบอนก็ หนึ่งหนึ่งนะลิสบอนก็ไม่ธรรมดา เจอกับเบนฟิก้าก็แพ้แบบเฉือนๆเท่านั้นเอง อ่ะเจอกับบาก้าบุกตบได้ทุกคน ถ้าถามผมผมว่า quest ลองมากกว่าหนึ่งเนี่ยผมว่ามัน มันดึงมันดึงดูดเสียเหลือเกินนะ เอาเป็นว่าใจกันได้ครับกิลวิเซนเต้ครับผม อ่ะกิลวิเซนเต้ head to head เป็นรองแต่ได้ quest ไปถึงเจ็ดครั้งจากสิบครั้งล่าสุด อ่ะคุณดูฟอร์มนอกบ้านนะครับโอ้แพ้รัวๆนะครับสถิติแพ้รัวๆแต่คุณดูสิ อ่ะปอโต้ quest ต่อแน่นอนนี่คุณดูชนะ quest รัวๆอ่ะคุณอยากจะลองวัดใจไม่เป็นปัญหานะโอเคไหมอ่ะก่อนจากกันไปนะทุกคนก็อ่ะฝากกันอีกรอบนะครับ แอท สองสี่ พี วาย ครบจบทุกความมันที่ขวาคลิปนะสนใจก็ฝากกันด้วยนะครับมีทีมเด็ดเป็นบอกกันได้ ขอบคุณมากคนในช่องนี้ลงทุนคืนนี้ขอให้มีกำไรให้ผมนะสวัสดีครับ